ก็สวัสดีมิตรรักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราลงทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนมาเล่นตัวตุ่นนะคะในหน้าลิตหนึ่งหกแปดทีนะคะทุกคนค่ะเราจะเริ่มกันที่ bet น้อยๆก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราพกทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคนไปเราจะไปเริ่มกันที่ สามสิบ นะคะ basic basic กันอืมหวัดไปยันนู่นเลยเว้ย ตัวตุ่นของเรานะ กินผักผลไม้เป็นอาหารนะจ๊ะ อ่า เอาเงินมาแล้วหนึ่งคูณนะคะ มันจะเป็นตัวคูณไปเรื่อยนะทุกคนนะ มาอีกดิ มาอีกดิ โอ้โหยังได้อยู่ พริกหวาน ยี่สิบสี่บาทนะทุกคนนะ อือหือยัง มาอีกสิ มาอีกสิ เย้ มาอีกวันมาอีกตัวหนึ่งดิ มา ยังไงยัง ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ได้ลุ้นแน่บอกเลย อืม ยัง ยัง ยังไม่เงียบอีก <laughs> เออ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยน bet แล้วก็เป็นหมุนออโต้นะทุกคนนะ หมุน auto ไปหน่อย bet สามสิบไม่เข้า อืมวัดมา วัดมา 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 มาไหม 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 ยังไง โอ้โห เหลืออีกตั้งสามแถว มาเหอะ ขอร้อง ยัง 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 โอ้โห โอ้โห ใจร้าย ใจร้าย นี่ยังมีให้ลุ้น ยังมีให้ลุ้นนะทุกคนนะ มาอีกดิ ปรับโห องุ่น คูณร้อย คูณสองร้อยหนึ่ง คูณสามอีกดิ นี่ เอ๊ะ คูณสาม เก้าสิบ มาอีกดิ อ่าฮะ พริกหวาน นี่ คูณสี่สามร้อย มา ได้อีกไหม นี่ นี่ แครอท คูณห้าร้อยห้าสิบบาท คูณหกมา ไม่มีแล้ว ยังได้องุ่นอีกสามร้อยบาท หวดมาอีกตัวหนึ่งดิ จบแล้วชีวิต เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะคะทุกคน หนึ่งพันสิบห้าบาทจ้า ลงทุนมาแค่หนึ่งพันได้ตอนนี้ได้กำไรไปเจ็ดร้อยบาทแล้วนะทุกคนสำหรับลิตหนึ่งหกแปดทีนะคะทุกคน ก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ได้กำไรหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยแค่นี้นะคะสำหรับเกมตัวตุนวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนเม้นมาด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ